อ้าวแล้วทำไมมาผลักต่อหน้าแบบนี้เหรอครับ เอ้าคิดว่าเบสกลับไปแล้วหรือเปล่าอ่ะมูลาแล้วมาสับต่อหน้าแบบนี้ครับเอาแล้วแบบนี้ยังไงครับ MYRMIE ไปต่อเลยได้หรือเปล่าครับป้อมนี้โอ้แล้วไม่ไม่สนแล้วครับเต็มที่ก็สองตัวเพราะว่าลิเลน่าอยู่ตรงกลางครับเต็มที่ก็สองตัวแล้วเข้ามาใส่เทพโยนนะโอ้แล้วMYRMIEครับโอ้หลุดเดี่ยวครับสไตล์เขาเลยครับหลุดเดี่ยวแบบนี้โรนัลโดครับโอ้แล้วซีเนียลไม่ให้กลับครับโอ้แล้วทำยังไงดีครับโดนยื้อต้อง flicker ออกขวามาก่อนแบบนี้จริงๆก็ไม่ค่อยคุ้มแต่ผมก็อยากที่จะรอดครับแล้วอีกเจ็ดวิ ulti จะมาทีนี้ก็โดดไล่มาหลบเรน่าโป๊กมายังมีทอยอยู่เสียทอยมาเดี๋ยว skill สองยื้อมาเพราะว่า ulti กำลังจะมาผลักก็กำแพง skill หนึ่งปิดลิเดน่ามาได้แบบนี้ยังโอ้ยังยื้อแล้วเขายังไม่ยอมครับคนไม่ยอมคนครับMYRMIEโอ้คนไม่ยอมคนครับแล้วเขายังอยู่
ผมMYRMIEขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม rov วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นคุ้ม สาม ต่อ
ข้อแรกส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ และ สองนำ Code ส่วนลดของ MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกช่วยใส่ให้เบสหน่อยนะครับและ สาม เลยนะครับกิจกรรมฉลอง หนึ่งแสนไลค์ที่หน้าเพจนะครับลุ้นรับของรางวัลแจกแบบจุกๆมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทโอ้โห
เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay แล้วไปลุยกันต่อวัยรุ่นย่ำกระหม่อม
ลุยครับ ไอ้มูลาดฟิกนะครับหนึ่งสามห้าโอ้มามา mage มาเบิ้ลนะ mage เขามาเบิ้ลนะครับ
First.
ไม่ใช่ mage ดิเพนผมคิดว่าอีกกี้ skin ม่วงมาเลยโอเคโอเคเพนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ mage เขา mage เขาเป็นลิเลียนาโอ้ mage ก็มาครับ mage ก็มาเหมือนกันเขาไม่ให้เบสเคลียร์ wave นะเขาจะกัก wave ให้มูลาดเขาเคลียร์ก่อนนะครับเพื่อที่เขาจะได้มา gank ผมได้นะบนสามนะครับพี่เอาคนเอา mage ดักไว้ L ขวาคนนึงก็ดีนะผมไม่แน่ใจว่าเขาแทงไปหรือเปล่าโอเคเขาเปิด dark ครับตรงกลางน่าจะมาเขาน่าจะมาเคลียร์นะตรงกลาง
An argument.
มารับ wave เราให้ทันด้วยนะครับเล่น offlane นะ
First blood! An ally has been defeated.
มูราดยังไม่กลับมานะครับยังอยู่กลางอยู่นะโอ้แล้วเข้ามาเล่นใส่ลิงแบบนี้โอ้โหแล้วปาดมาได้เลือดไปเยอะมากแล้วเซเนียลลงมูราดมาแบบนี้โอ้โหกะ save มูราดเต็มที่ครับเล่นฉี่ยังไงให้มั่นใจครับกล้าเล่นครับคิดอะไรก็เล่นตามที่เราคิดตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยครับกล้าเล่นไว้ก่อนพี่ถ้ามันดีก็โอเคครับถ้ามันพลาดก็ไม่เป็นไรก็แค่จำไว้นะครับแล้วก็แบบเออเราทำอะไรพลาดเราก็พยายามไม่ทำให้มันพลาดอีกอ่ะ
I must carry on my ancestors' legacy.
อื อโอ้แล้วกักคีฟเลยได้ไหมครับแบบนี้ครับมูราดเจ็บมากครับ โอ้โหเรียบร้อยครับกักคีฟ บนสามครับ
Defeated.
ติดบุหลาดไม่ลงนะเสียดายจัด เดี๋ยวรอได้โบเคนนะครับเผื่อมีลุ้น โบเคนดาบแดง คอยเกาะเกิด
Shimizu Babao.
เซตนี้แหละที่เบสจะเล่นนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
คือถ้าหลุดมาสองหนึ่งอะไรเงี้ย พอไหวนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เบสมีแข็งอยู่อะ
Sometimes life is difficult.
มูลาดโผล่กลางแต่ว่าไม่เห็นป่าเขานะครับก็พยายามเคลียร์ safe safe ก่อนละกัน เผื่อเพนมาโดดใส่เราอีก ฉี่มันเป็นตัวที่เคลียร์เคลียร์แล้วมันถอยยากนะครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เพนหายนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้มาอีกแล้วครับไม่รู้เป็นอะไรกับเลนบนนักหนาครับ โอ้โหแล้วลงซีเนียลยังลงอีกครับขนาดลุม
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอ้ไม่รู้อะไรกับ offlane นักหนาครับพี่ โอ้โหเกินไปครับขนาด สองหนึ่งยังต้องเอาซีเนียลมาลง
Fight beats an argument.
กะไม่ให้ผมได้เล่นเลยหรอ
ฝากดูแลป้อมด้วย
Family first.
เบสต้องมารับบนก่อนนะครับปุ๊บ เดี๋ยวแอบไปดู
Sometimes
dark แป๊บหนึ่งว่าเขาตีหรือเปล่า
life is difficult.
โอ้โหซีเนียลลงอีก ผมต้องค่อยๆฟาร์มนะครับไปเรื่อยๆฟาร์มไปก่อนนะครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
มูลาดโผล่กลางเบสจะมาทำบนเพนโผล่ล่างล่างสามนะครับตอนนี้ mage เขาโอเคล่างสี่เบสทำบนยาวแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เขาโผล่ให้เห็นหมดแล้วครับ เดี๋ยวมูลาดน่าจะมาครับแล้วซีเนียลก็น่าจะลง ถ้าเกิดเบสใส่มูลาดแล้วซีเนียลลงอ่ะเบสว่าเลนล่างเพื่อนก็น่าจะเล่นไหวนะ
Beats an argument.
โอ้เพนมาอีกเหรอ ไวจัด ผมไม่รอดครับศูนย์สาม โอ้โหไวมากครับเมื่อกี้เห็น minimap อยู่ล่างแป๊บเดียวมาบนแล้วครับ รับบนหน่อยครับ เพราะว่าสุดจริงครับ โอ้โหไวไวมากครับเพนมาจากล่างเลยอะ สุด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 ตีนี้มันสุด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือตัวเบสชนะเลนอ่ะมันก็ต้องพยายามแบบหาหาทำมาครับถ้ามัน มันไม่ทำมันก็ เล่นยากแล้วอ่ะ ถ้า late game เบสเล่นยากกว่ามูราดแน่นอน ฉีต้องพยายามเอาต้นให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ศูนย์สามแล้ว ฝากคนดูเป็นกำลังใจให้เบสหน่อย แต่ละตัวที่โดนนี่คือเศร้าจัด ตัวแรกก็จะได้ ตัวสองก็จะได้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่เกมมันเล่นเป็นทีมไงครับ ผมก็เข้าใจได้นะครับ ไม่มีปัญหา ขอฟาร์มต่อ เพราะว่าการเงินเบสก็ไม่ได้ห่างมาก โอ้โห เลนล่างโดนครับ น่าจะเคลียร์ได้อยู่นะ โอ้แล้วมีประเด็นที่เลนล่างครับ โอ้โหแล้วเพนเข้ามาเล่นสุดแบบนี้
But right now, I
โอ้โหแล้วไม่สวยเท่าไหร่ครับ ผมไม่มีฟิกด้วยครับ เข้าลำบากเหลือเกิน
An ally has been defeated.
อืม จนได้ครับ พอไม่มีเพื่อนก็เรียบร้อยครับ ทันที ขอเอาป้อมกลางให้เพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ผมจะพยายามไม่ไม่อยากเสียไปมากกว่านี้แล้วนะครับ แต่ก็มันก็น่าดักเหลือเกินอ่ะ พี่ดูดิมุมเนี้ย ผมว่าต้องมีสักคนอ่ะมา แล้วมาจริงครับไมอามี่ครับ โอ้เรียบร้อยครับ มาตามนัดครับ การดักของไมอามี่ยังทำงานครับ สองต่อสาม สองสาม แล้วสกอร์ผมตอนนี้ครับ เริ่มตีตื้นขึ้นมาจาก ศูนย์สาม พยายามหาจังหวะทำแล้วก็จนได้ครับ เขาหลุดเดี่ยวมา ซีเนียลยังไม่เกิดแบบนี้ถ้ามูราดฝืนมาเคลียร์ก็ไม่แน่ครับ ผมบอกเลยว่าไม่แน่จริงถ้ามูราดฝืนมานะครับ
โจมตี Dark Slayer
Has destroyed a tower.
Dark Slayer has been defeated.
ตัดบัฟก่อนนะครับ
ระวังพุ่มไม้
อื้อหือมันไม่ได้ครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้วโจมตี
แล้วฝืนครับ มาเอาข้างหลังครับ ไม่เอามีครับ โอ้ไม่ไหวครับ เยอะเกินไปครับ โอ้แล้วแคนลิเลียนาจัดครับ มามีขอตามสุดเลยแล้วกันแบบนี้ครับ หลายครั้งแล้ว ไม่สนว่าคุณจะดักไหมครับ แต่ผมว่าต้องได้สักตัวคืนมาครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
พี่พี่เทพยอนรูดป้อมเราฟรีมากเลยครับพี่ ทำไมมันถึงรูดป้อมเราได้ฟรีขนาดนั้นนะครับ
Has been defeated.
Dragon has been defeated.
คลิปบนกำลังจะเข้านะครับ เราไป ผมว่าเราไปไอ้นี่มังกรกันมากไปอ่ะไปไปไปโฟกัสมังกรเกินเสียกลางเสียบน ทั้งนั้นที่แบบมันมันแบ่งคนมาก็ได้สักคนหนึ่งอะ ไม่เป็นไรครับพี่มาหลอดไม่ต้องเศร้าครับผมพยายามที่จะทำให้พี่ชนะอยู่
Family first.
ไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับ ผมก็ไม่ได้พูดเองอ่ะ ผมมาพูดทีหลัง ชนะไปต่อแพ้เปลี่ยนหมดนะครับสู้ๆผมอยากให้ทุกคนชนะไปต่อกับผม
Carry on my ancestors' legacy.
ทุกตีที่เข้ามานะอยากให้อยู่ด้วยกันยาวๆ ตอนนี้การเงินผมขึ้นไปที่หนึ่งของฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งผมเองนะครับจะพยายามแยกดันเหมือนเดิมโอ้แล้วเพนมาแล้วครับแบบนี้
I don't care for fame, but right now.
โอ้โหเซเนียลลงครับแบบนี้รอดยากครับไมอามี่แล้วมีเซเนียลกระโดดตามมาแบบนี้ครับคนเดียวไม่เคยหวั่นอยู่แล้วครับแต่อย่าลุมได้ไหมแล้วเขามาใส่ซีเนียลแล้วหายไปก่อนเลยจังหวะนี้หลุดเดี่ยวโรนัลโดครับ โอ้แล้วซีเนียลมาคนเดียวอย่างนี้มั่นใจแค่ไหนแล้วมาหลอดกระโดดช็อคเข้ามาแต่ก็ยังไม่ถึงตัวครับ แล้วอีกแปดวิ flicker ไมอามี่จะมาครับ แน่นอนครับป้อมป้อมฝากฝากดูป้อมกลางหน่อยได้ไหมครับพี่โอ้กลางกำลังจะแตกครับผมน่าจะต้องกลับครับแล้วเลนบนมีเทพยอนครับ โอ้ผมน่าจะต้องกลับไปกันกลางก่อนครับไม่งั้นเสียกลางแน่นอน แล้วเพนมาล่างแล้วครับฝากเพื่อนกันกลางเบสกันล่างโอเค ตอนนี้เพนอาจจะตีเลสอยู่นะครับ
Sometimes life is difficult.
แล้วไมอามี่จัดให้ครับแบบนี้เข้ามาใส่ทางด้านของเพนก่อน skill ให้โดนแล้วปิดให้ลมมาเรียบร้อยจังหวะนี้ครับแล้วไมอามี่เอาให้ครับ flicker นี้เพื่อเธอครับเพน การเงินยังขึ้นไปที่หนึ่งนะครับตอนนี้แต่ยังไม่มีใครสามารถ shutdown เทพยอนได้นะครับ แล้วทีมเรามีลิงกับเบสที่เป็นตัวล้วงนะครับ ตอนนี้ลิงมีประมาณหก หกพันโกนะซึ่งน้อยมากนะครับจะจะเข้า dark สิบห้าแล้วนะ ยอนมี เก้าพัน นะครับ เบสอาจจะต้องรับหน้าที่ล้วงแทนไปก่อนนะจนกว่าลิงจะมีของนะครับแล้วมูลาจะสับหรือเปล่าครับแบบนี้แล้วสับมาแต่มันก็ผลักได้อย่างเดียวแหละครับ stun ไม่ติดนะเพราะว่าเขาสับที่กลางแม่น้ำนะครับ แต่ก็ขอทำ damage ไว้ก่อนโอ้ซีนี่เอาลงมาแล้วมูลาวิ่งมาสวนเลยครับโอ้ห้าวจัดครับมีเพื่อนแล้วเดินไล่เลยครับ โอ้ห้าวจริงมูลาตัวนี้ซีนี่เอาลงปุ๊บกลับมาสวนปั๊บ แล้วไมมี่ยังไม่ยอมครับยังพยายามหาดัก มูลาโผล่กลางแล้วโผล่กลางสามครับแล้วไมมี่ยังดันต่อครับหลุดเดี่ยวครับ
But right now,
เรื่องหลุดเดี่ยวไว้ใจไมอามี่ครับแล้วเขามาคนเดียวแล้วเขามาคนเดียวอีกแล้วครับไมอามี่โอ้โหเรียบร้อยครับตรงกลางเสีย mage ไปก่อนนะโอ้โหแล้วเขาออกลาง แล้วเขาออกลางเยอะมากครับ ผมจะพยายามไม่เข้าไปตีป้อมนะครับ อ้าวแล้วทำไมมาผลักต่อหน้าแบบนี้เหรอครับเอ้า คิดว่าเบสกลับไปแล้วหรือเปล่ามูลาดแล้วมาสับต่อหน้าแบบนี้ครับโอ้เรียบร้อยครับมูลาด
Destroyed a tower. An enemy has
อ้าวแล้วแบบนี้ยังไงครับ
An ally has been
ไมมี่ไปต่อเลยได้หรือเปล่าครับป้อมนี้ โอ้แล้วไม่ไม่สนแล้วครับ เต็มที่ก็สองตัวเพราะว่าลิเลียน่าอยู่ตรงกลางครับเต็มที่ก็สองตัวแล้วเข้ามาใส่เทพโยนนะโอ้แล้วไมอามี่ครับโอ้หลุดเดี่ยวครับสไตล์เขาเลยครับหลุดเดี่ยวแบบนี้ โรนัลโดครับ โอ้แล้วซีเนียลไม่ให้กลับครับโอ้แล้วทำยังไงดีครับโดนยื้อต้อง flicker ออกขวามาก่อนแบบนี้จริงๆก็ไม่ค่อยคุ้มแต่ผมก็อยากที่จะรอดครับแล้วอีกเจ็ดวิ ulti จะมาซีเนียลกระโดดไล่มาหลบเรน่าโป๊กมายังมีทอยอยู่เสียทอยมาเดี๋ยว skill สองยื้อมาเพราะว่า ulti กำลังจะมาผลักก็กำแพง skill หนึ่งปิดลิเดน่ามาได้แบบนี้ยังโอ้ยังยื้อ
The way of the fist.
แล้วเขายังไม่ยอมครับคนไม่ยอมคนครับไมอามี่ โอ้คนไม่ยอมคนครับแล้วเขายังอยู่ อยู่ตั้งแต่ต้นจนปลายยังอยู่เคียวยังไม่แตกครับ โอ้ Dark Slayer น่าจะเป็นของเราแล้วครับแบบนี้ครับเพราะว่าเขาไม่มี mage นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะน่าจะได้ชัวร์ครับ เพราะว่าจำนวนคนเยอะกว่าโอ้แต่ว่าเอลสูพี่รีบมาหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย Dark เกิดแล้วครับพี่รีบมาหน่อยครับผมเปิดแล้วนะเพื่อนช่วยตามหน่อยครับ
No, look first.
คิกซี่ดักในพุ่มเลยครับไม่ต้องโผล่ตัวครับเดี๋ยวเขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแต่เพนมันจะกระโดดมาได้ครับถ้าเขาไม่เห็นเขาอาจจะไม่กล้าครับแต่ถ้าเขาเห็นเขาอาจจะโดดมาเลยครับ เรียบร้อยครับเป็นฉีเก็บ Dark Slayer มาได้ครับแล้วมูลาด โอ้ขอเคลียร์บนก่อนแล้วกันนะครับ creep ล่างดูยังสูงๆอยู่
Sometimes life is difficult.
อาจไปทำล่างก่อนนะครับฝากเพื่อนรับบนหน่อยแล้วกันนะครับ เคลียร์ล่างเคลียร์บนส่ง wave จริงๆเพื่อนเล่นกันสี่คนได้เลยนะ
I don't care for food, but right now I need to feed my family.
ครับ กลาง กับบนนะค่อยๆทำ wave ขึ้นไปนะเดี๋ยวเบสทำล่างเองกรุ๊ปสี่ไว้อะครับ ลิงพยายามหาของหน่อยครับตอนนี้มันเข้า late game มากๆแล้วมันควรจะมีของแล้วครับ มันควรจะต้องโบ๊ะเดียวเทพเอ้ยปิดปิดได้ครับเซเนียลคิกซี่อย่าเพิ่งยกรีบยกนะยกตอนเขา warp โอ้แล้ว โอ้ไม่มีใครขัดได้เลยเหรอครับโอ้เกินไปครับแบบนี้โอ้แล้วไม้มีหลุดเดี่ยวอีก
Sometimes a fight an argument.
โอ้แล้วเพนเกี่ยวคีปไปพอดีครับโอ้เป็นอีกครั้งที่MYRMIEหลุดเดี่ยวครับ มีใครมารับไหมเพื่อน โอ้MYRMIEยังไม่ยอมครับยังดิ้นอยู่ครับโอ้แล้วเพนโดดมาครับแบบนี้ โอ้เหมือนจะไม่ดีครับ โอ้แล้วยังโอ้แล้วเป็นอีกครั้งครับที่MYRMIEยังอยู่ครับ
You lack training.
โอ้แล้วMYRMIEไม่ยอมคนครับยังอยู่
An enemy has been defeated.
โอ้โห
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
แล้วMYRMIEยังไปไปครับยังอยากอยู่ครับยังไม่ไปไหนครับเพื่อนอยู่ไหนMYRMIEก็อยากอยู่ด้วยครับตอนนี้แล้วเขาเสียไปสองเราก็เสียไป สองเหมือนกันครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
โอ้แล้วมาลอด ปาดโดนทางด้านของซีเนียลมาแล้วครับตอนนี้มาลอดยังไม่มีเคียวนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วเราไม่มี carry แบบนี้จะขึ้นบ้านยากแล้ว mage กับ carry เราอันนี้ผมไม่ได้ว่านะพี่พี่มีแข่งกันอยู่พี่จะใช้เมื่อไหร่อ่ะพี่ make play หน่อยก็ได้นะ
Family first.
เอออันนี้มันจะยี่สิบนาทีแล้วนะพี่ตัวแข็งที่ได้มาตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะพี่จะไม่ใช้กันหน่อยเหรอ หรือว่ามันมันเป็นจังไหนอ่ะพี่บอกกันได้บอก มาหลอดป่ายหน่อยครับ แล้วใส่มาอุ้ยแล้วเหมือนจะติดเคียวหรือเปล่าครับอุ้ยแล้วปาดไม่โดนเนี่ยยังได้อยู่
Has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้แล้วเขาเห็นครับเขาเห็นเบสอยู่แล้วครับแบบนี้ เทพยอนแรงมากเลยโอเคครับ น้องต้องมีเคียวก่อนอ่ะ
I But right now, I need to feed my family.
ใช่ใช่น้องต้องมีเคียวก่อนถ้าน้องมีเคียวไม่ต้องกลัวนะน้องมาหลอดมัน เองไม่ต้องกลัวยอนหรอกเขายอนมันก็กลัวเองเหมือนกันนะอันนี้พี่พูดจริงเลยเองอย่าไปหวั่นดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ในขณะที่เองบอกมันแรงมันก็บอกเองแรงเหมือนกันเชื่อพี่ไหมล่ะ
Sometimes life is difficult.
โหแล้วจะยี่สิบนาทีแล้วอะปล่อยปล่อยคลิปให้ลิงหน่อยได้ไหม
Sometimes an argument.
ผมอยากให้ลิงหรือไม่ก็มาหลอดรีบรีบมีเคียวได้แล้วอะมันจะยี่สิบนาทีแล้วอะปล่อยปล่อย wave ให้ลิงหน่อยแล้วกันแต่เบสเอาขวาอย่างเดียวอะผมจะพยายามมาดักนะเหมือนเดิมนะครับเบสเล่นสไตล์เดิมนะหลุดเดี่ยวนะ เบสเล่นสไตล์เดิมเลยเพื่อนถ้าเกิดว่าเขามาปิดเบสเยอะอะตรง dark พี่เปิด dark กันเลยนะครับ
Family first.
เหมือนเดิมนะตกลงกันแล้วนะครับเบสจะเล่นแบบสไตล์หลุดเดี่ยวนะถ้าเขามาลุมเบสสองสามตัวอย่างเงี้ยพี่เปิด dark กันเลยนะครับ รู้เรื่องสู้ๆแล้วเห็น mage มา น่ากินเหลือเกินครับ แล้วผมไม่สนนะผมดันต่อเลยครับหลุดเดี่ยวครับนี่คือสไตล์เรา โอ้แล้วไมมี่ยังไปต่อครับหลุดเดี่ยวโรนัลโดครับ หลุดเดี่ยวโรนัลโดครับโอ้เรียบร้อยครับโดนลุมครับมาโอ้แล้วอยู่กับเบสหมดเลยครับเพื่อนเปิดของได้เลยครับอยู่กับเบสเยอะจริงๆครับ อยู่กับเบสเยอะมากครับพี่ โอ้แล้วตัวเดียวครับเอาไมอามี่ไม่อยู่แล้วตอนนี้อวยตัวเองแล้วครับไม่รู้จะพูดอะไรครับ โอ้แล้วเขาเสียสามแบบนี้แน่นอนหรือเปล่าครับดาวนี้เป็นของเราหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
แล้วโอ้เรียบร้อยครับเขาเหลือตัวเดียวครับเขาเหลือเซเนียลตัวเดียวครับ แต่เรายังมี carry อยู่ครับ ผลักเข้ามาครับไม่ให้กันผมไม่ให้คุณกันครับผมจะจบบ้าน เอาคนก่อนแล้วกันครับหมั่นไส้ครับเออ กลับห้องมาเลยครับ มาครับกลับห้องมาเลยครับ มาครับกลับห้องมาเลยครับ
I.